สวัสดีค่ะ ยามบ่ายแบบนี้นะคะ หลังจากที่เอ่อทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ เริ่มเมื่อยล้าสายตานะคะ แล้วก็เริ่มมีง่วงนิดนึงนะคะ ทีนี้ต้องขยับร่างกายนิดนึง เรามาดื่มกาแฟแก้ง่วง แล้วก็ คลายเมื่อย คลายสายตาบำรุงประสาทกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ยี่สิบสี่ Fin Coffee นะคะ เจนจะชงแบบเย็นให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะซองกาแฟนะคะ เตรียมขวดน้ำขนาดเล็กนะคะ สามร้อยซีซีก็โอเคแล้วนะคะ ปุ๊บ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 แอบเสร็จแล้วก็เปิดฝาขวดน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะซองกาแฟนะคะ ปุ๊บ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  แอบโอ้โห นี่นะคะ ตึ๊ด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  เดี๋ยวเราจะมาเช็ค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 กันนะคะ อืม หา เออ เอาแล้วค่ะ อุ๊ย หกค่ะ <laughs> เอาแล้วนะคะ หลังจากที่ใส่ผงกาแฟเรียบร้อยก็เคี่ยว โอ้ยมันมากค่ะ มันมากค่ะเพื่อนๆ อือหือ นี่เป็นการออกกำลังกายไปในตัว ถ้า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 ค่ะเช็ค ซ้ายขวา นั่น โอ้ย อ้าว อืม เห็นไหมคะ นี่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  เนื้อกาแฟนะคะ อื้อหือ กับน้ำเย็นเรียบร้อยแล้ว อ่ะ มันมากค่ะ อ่า โห ตื่นค่ะ ร่างกายตื่นตั้งแต่เช็คเลยนะคะเนี่ย นี่ ว้าว อ่า อุ๊ย มีหลงอีกนิดนึง แหม ปุ๊บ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  เออ อ่า โอเคค่ะ เรียบร้อย เราก็มาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นไง อือหือ เข้มข้นค่ะ อือหือ โอเคเลยค่ะ ตื่นค่ะ ตื่นค่ะ ดวงตาตื่นค่ะ เราก็ตื่นล้นตื่นค่ะ สนใจทักได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ